สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พับกบแฮ่พบกับ สอง สาม สี่ บาร์มีบอลมาสีสวยมาแล้วจะพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะผมสามต้นผมจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรดังนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเออเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายกันผมนะเริ่มกันที่ไม้หน่อครับพี่นี่เลยด่างเหลืองสวยๆเนาะต้นนี้ชื่อว่าแสงทองคำนะพี่นี่เลยด่างเหลืองตะเขียวสวยมากสวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมไม้แยกหน่อแสงทองคำครับผมศิราศิราหน้าแผงครับพี่นี่เลยเหลืองตัดเขียวศิราหุ้มทอง แผงครับพี่สองร้อยบาทสวยๆจากศิลาหุ้มทองแผงและก็เมืองเกาะเกร็ดครับพี่ไม้หน่อเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงนะพี่แผงด่างม่วงนี่เลยจ้ะด่างม่วงที่จริงใจสวยๆสามร้อยบาทไม้หน่อเมืองเกาะเกร็ดแผงม่วงครับผมและกินนารีเร่นไฟไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อครับพี่ต้นนี้สวยๆหนึ่งร้อยบาทจ้ากินนารี เร่นไฟครับพี่ไม้ยักหน่อ ต้นนี้ เดอะไทม์แมชชีนครับพี่นี่เลยใบหอกแดงเขาเป็นใบหอกแดงใบมันเงาแล้วคือแดงตัดเข้มๆด่างเข้มๆแบบนี้ครับพี่เดอะไทม์แมชชีนไม้แยกหน่อสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลยแดงเข้มปัดไม้หน่อครับพี่สวยๆแล้วก็ท้องหล่อครับพี่นี่เลยน้องสวยแต่น้องชื่อหล่อน้องชื่อว่าท้องหล่อไม้หน่อสวยๆครับพี่สองร้อยบาททองหล่อจ้ะถัดมาด้านนี้เป็นลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยใบกลมด่างชมพูสวยๆใบเบลเลอร์เบลเลอร์พี่ดูล้นกระถาง ห้าจุดห้า สามใบแต่ล้นจัดครับพี่ห้าร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ใบกลมชมพูไม้หน่อครับพี่ตัวนี้เนาะสวยๆจ้ะและลูกไม้กลมเช่นกันอ่ะต้นนี้แล้วกันครับพี่ลูกไม้กลมกลมแบบไม่มีสะโพกครับพี่เม็ดแดงตัดสวยใบกลมบล็อกนี้เลยนี่เลยจากสะโพกไม่มีครับพี่นี่เลย สวยๆห้าร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ใบกลมเม็ดแดงสวยใบกลมบล็อกไม่มีสะโพกครับพี่ซับรุ่งโรจน์สวยๆครับพี่หน้าชมพูสวยหวานอ่องต่องอ่ะสองร้อยบาทจากซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบ ด้านนี้ซันเซ็ตไซส์กำลังเลี้ยงครับพี่ซันเซ็ตสกายสองร้อยบาทต้นที่หนึ่ง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าสวยเข้มปัดเหลืองส้มน้ำตาลครับพี่ original สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งซันเซ็ตสกายสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ต้นนี้นี่เลยสวยแจ่มแวมแมวเลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่สองร้อยบาทต้นที่สองซันเซ็ตสกายจ้ะและ สองร้อยบาทต้นที่สามซันเซ็ตสกายครับพี่สองร้อยบาทต้นที่สามนี่เลยจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆต้นที่สามลูกไม้ลูกไม้ร้ายมูกลูกไม้หันแนวสวยๆครับพี่ลูกไม้ชมพูต้นนี้ละกันครับพี่หน้าหวานหวานครับพี่ชมพูชมพูครับผมสามร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไม่ลูกไม้ใหม่ลูกไม้ใหม่แล้วกันครับพี่เนาะยังไม่มีชื่อหลอดใหม่มาแล้วสวยๆจากสามร้อยบาทหน้าสวยหวานเจี๊ยบต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งให้เลือกให้เล็งอ่ะด้านในอีกหนึ่งต้นครับพี่ลูกไม้หวานชมพูชมพูครับพี่นี่เลยด่างชมพูสวยๆสามร้อยบาทต้นที่ สอง ห้าจุดห้า นิ้ว ฟอร์มล้นสวยครับพี่ลูกไม้ใหม่อ่าสามร้อยบาทต้นที่สองครับผมวางก่อน ด้านนี้จ้ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ลูกไม้ ด่างปลาคาร์ฟครับพี่นี่เลยลูกไม้ทรงใบกลมด่างปลาคาร์ฟหน้าสวยๆใครชอบทรงหน้านี้นะพี่เนาะอ่ะสองร้อยบาทครับพี่ สวยๆจากลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟสองร้อยบาทและขุมคุ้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 มขุมทองครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยหน้าหวานหวานตัดเม็ดแดงมาแล้วขุมทองสองร้อยบาทจ้ะสวยๆครับผมต้นนี้เลยขุมทองต้นที่หนึ่งแล้วกันนะพี่เนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งขุมทองอ่ะหนึ่งต้นด้านนี้ ขุมทองสองร้อยบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองสวยๆเส้นกันจ้ะนี่เลยนี่เลยและทางด้านนี้ครับพี่ไม้ เก่ากัดสีต้นนี้ชื่อว่าชินบัญชรครับพี่กัดชมพูสวยหวานมาแล้วนี่เลยครับพี่เล็กๆเขาจะเขียวอันนี้คือฟอร์มใหญ่กัดสีมาแล้วเอาไปเลี้ยงเลยสวยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอนานกัดสีสวยแล้วหนึ่งร้อยบาทครับผมชินบัญชรครับพี่ชินบัญชรและลูกไม้ต้นนี้ลูกไม้เช่นกันเป็นลูกไม้ชมพูนะพี่นะนี่เลยครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆลูกไม้ชมพูต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ใหญ่ร้อนๆเลยจ้า อุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าต้นนี้ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หน้าเหลืองเขียวสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์และเทพสุธาต้นนี้ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวเทพสุธาหน้าเหลืองตัดเขียวสวยๆเลยส่วนต้นนี้ครับพี่อ่ะเสือเพ่นครับพี่ไม้ใหม่ครับพี่นี่เลยกัดเม็ดชมพูมาแล้วด่างเหลืองด่างน้อยแต่ด่างนะนะพี่ต้นนี้ขอสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่เสือเพ่นเออเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อนะพี่เนาะเอออาจจะไม่แบบไม่ได้ด่างเยอะกินแบบด่างลึกเข้ามาถึงกลางใบนะพี่เนาะแต่ด่างน้อยแต่ด่างทุกใบนะเออด่างน้อยแต่ด่างทุกใบนะขอสามร้อยบาทแล้วกันพี่ตัวนี้เสือเพ่นเนาะเสือเพ่นสวยๆจ้ะอ่ะเลยนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะส่วนด้านนี้ครับผมตอนนี้ครับผมอ๋อไม้ใหม่ไม้ใหม่อันนี้ฟอร์มใหญ่ไปเลยจ้ะไม้ใหม่ฟอร์มใหญ่ไปเลยต้นนี้ครับพี่อนันตการครับพี่นี่เลยไม้ด่างชมพูสวยๆชมพูแซ่บๆครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าหวานมากอนันตการต้นนี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า อนันตการครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจ้ะอนันตการครับผมและด้านนี้ไม้ใหม่เช่นกันครับผมนี่เลยครับพี่ด่างออกส้มออกส้มเหลืองนะพี่พื้นใบปัดตัดน้ำตาลนะพี่เนาะนี่เลยทอง อัธชาติครับพี่ทองอัธชาติสวยๆจากแปดร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยใบใหม่มาแล้วครับพี่หน้าส้มเหลืองทองอัธชาติสวยมากสวยมากแจ่มว้าวเลยด้านนี้ครับผมเมืองเกาะเกร็ดอ่ะแผงแดงครับพี่แบ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้แบ่งต้นใหญ่ครับพี่ไซส์แม่พันธุ์เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่ใบใหญ่กว่าฝ่ามือพ่อค้าแล้วตอนนี้ต้นนี้เลยจ้ะพี่ขอสองร้อยบาทครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงให้ไปแบบต้นใหญ่เบอร์เรอร์เบอร์เลอร์แบบนี้เลยจ้ะอย่างสวยตัวนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับผมเมืองเกาะเกร็ด แผงแดงครับพี่สองร้อยบาทครับ บอนสีใบกลมตับวันครับพี่ต้นนี้ต้นนี้คือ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 วันเสาร์ครับผมนี่เลยใบกลมๆครับพี่หน้าสวยๆออกอมม่วงนะต้นนี้ใบกลมวันเสาร์ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยบอนสีตับวันใครเกิดวันเสาร์นะพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหรือไม่ได้เกิดวันเสาร์ก็เลี้ยงได้ครับผม อาลิ้นมังกรไฟครับพี่หน้าเข้มๆสีฉูดฉาดฉาดฉูดแบบนี้เลยครับพี่เขียวตัดแดงใบมันเงาวิ่งวิ่งเลยลิ้นมังกรไฟหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆโอ้ยสวยจัดเลยตอนนี้ครับพี่นี่เลยเนาะแดงเขียวตัดแบบพื้นใบโอ้ใบมันเงาสว่างสว่าง อ่าเทวาอภิรักษ์ครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองนี่เลยด่างเหลืองสวยๆครับพี่อันนี้ต้นนี้มีขาวเลยนะขาวเหลืองในต้นเดียวกันเทวาอภิรักษ์ครับผมสองร้อยบาทจากสองร้อยบาทเทวาอภิรักษ์พันท้ายนรสิงห์กันหน่อยไหมพี่ไม้เก่าครับพี่กัดสีนี่เลยกัดสีมาแล้วต้นนี้พันท้ายนรสิงห์หนึ่งร้อยบาทครับผมนี่เลยจ้าหลอดใหม่มาแล้วฟอร์มนี้เลยสวยๆกัดสีแจ่มมาแล้วพันท้ายนรสิงห์ให้ร้อยเดียวครับพี่แล้วก็อ่ะวันเสาร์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 เจออีกหนึ่งต้นต้นนี้ก็สวยนะเนี่ยพี่อ่ะหลุมขึ้นต้นนี้ให้ดีกว่าเนาะวันเสาร์นี่ครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะพี่ต้นที่สองเนาะเป็นไม้ใบกลมตับวันครับพี่นี่เลยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ต้นนี้คือวันเสาร์ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองต้นที่สองลิ้นมังกรไฟเจออีกหนึ่งต้นครับพี่อ่ะฟอร์มใบสวยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมลิ้นมังกรไฟเออต้นหนึ่งไม่โดนใจก็จัดไปต้นนี้นะพี่เนาะหรือต้นหนึ่งโดนใจกว่าก็ไปจัดต้นหนึ่งนะพี่อันนี้ต้นสองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลิ้นมังกรไฟครับพี่ต้นนี้จ้ะนี่เลยเปิดด่างมาแล้วสวยๆนี่นะพี่เนาะเศรษฐี ป้ายทองครับพี่นี่เลยเป็นไม้แบบว่ายังยังจำนวนน้อยในตลาดนะพี่เศรษฐีป้ายทองขออนุญาตแบ่งสามร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยด่างชมพูเศรษฐีป้ายทองครับพี่เศรษฐีป้ายทองเนาะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะฟอร์มนี้แจ่มแจ่มครับผมและทางนี้ รัศมีเงินอ่ะฟอร์มนี้เลยครับพี่รัศมีเงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทรัศมีเงินเศรษฐีเงินล้านครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้ใหญ่สวยครับพี่หน้าแจ่มหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่เศรษฐีเงินล้านจ้า และมณีอ่ามณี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 สวยด้วยตัวนี้ไซส์ใหญ่ด้วยมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่ด่างชมพูนี่เลยต้นใหญ่หน้าหวานๆพี่ดูด้านข้างเบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชรแผงอ่าต้นใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าหวานๆเลย เทพหูยานครับพี่ต้นนี้เปิดใบใหม่มาหน้าอย่างสวยเลยต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดนะพี่เทพหูยานสองร้อยบาทจ้ะใบกลมๆนะพี่หน้าสวยๆนี่จ้ะนี่จ้าเทพหูยานสองร้อยเนาะแล้วก็รัศมีจันทร์ครับพี่นี่เลยหน้าหวานๆหวานๆสวยสวยรัศมีจันทร์ สามร้อยบาทครับพี่หน้าสวยหวานนี่เหลืองออกแบบว่าออกเหลืองอมเขียวครับพี่เขียวขมิ้นเนาะแล้วก็มีความชมพูตรงใจกลางกระจายออกมานะพี่ชมพูอมขาวเนาะอ่ารัศมีจันทร์นี่เลยจ้ะสามร้อยบาทสวยๆครับพี่สามร้อยบาทสวยๆวางอยู่ตรงนี้วางอยู่กับเทวาอภิรักษ์ครับผมต้นนี้ครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะอ่ะต้นนี้สองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เทวา อภิรักษ์ครับผมและเจ้าขานใหญ่ๆเลยต้นนี้ฟอร์มสวยครับพี่นี่เลยจ้ะเจ้าขานให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดหน้าแดงมาแล้วครับพี่นี่เลยกัดเม็ดแดงสีสวยมาแล้วฟอร์มใหญ่ๆหน้าสวยๆเจ้าขานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้ต้นนี้ลายมูกแห่ลูกไม้นะครับพี่เป็นลูกไม้นี่เลยครับพี่ทรงใบยาวครับพี่กัดเม็ดแดงนะมีลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างสวยๆฟอร์มนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังให้ดูนี่นี่ลูกไม้ด่างนี่เลยต้นนี้สวยๆขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใครสายใบยาวลูกไม้ด่างใบยาวใบนี้ด่างสวยฮาฟครึ่งเลยครับพี่นี่เลยจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ ใบยาวๆนะพี่ใบยาวๆและอ่ะ ด้านในด้านในพี่ก่อนจะเลยไปทางด้านนู้นม่านเศรษฐีครับผมต้นนี้ครับพี่นี่เลยนี่สะโพกผาย ใบเรียวครับพี่นี่เลยจะม่านเศรษฐีด่างชมพูหวานๆครับพี่สองร้อยบาทสองร้อยบาทม่านเศรษฐีจ้ะนี่เลยสวยๆเช่นกันจ้าด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้พรเวสสุวรรณครับพี่ขึ้นให้สวยๆเดี๋ยวนะพรเวสสุวรรณพรเวสสุวรรณนี่ต้นนี้ครับพี่สวยไหมสวยไหมพรเวสสุวรรณ จัดไปครับพี่สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งพรเวสสุวรรณเขียวตัดแดงครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงสวยๆนะพี่เอาเป็นไม้ด่างนะเป็นไม้ด่างนะพี่สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่พรเวสสุวรรณนี่เลยหน้าสวยๆหลอดใหม่มาแล้วจ้ะสองร้อยบาทต้นที่สองพรเวสสุวรรณสองร้อยบาทครับพี่ต้นที่สามต้นที่สามครับพี่นี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวครับพี่ เขียวตัดแดงครับพี่ด่างแจ่มๆสองร้อยบาทต้นที่สามพรเวสสุวรรณนะพี่เนาะและต้นนี้ ทศกัณฐ์โรงสวนครับพี่ต้นนี้สวยแข็งแรงไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือพ่อค้าครับพี่หน้าด่างให้สวยเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆทศกัณฐ์โรงสวนครับพี่ห้าร้อยบาทจัดไปครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่คือล้นหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยใหญ่ๆทศกัณฐ์โรงสวนเป็นทศกัณฐ์อ่าไม้ตับรามเกียรติ์ครับพี่แต่เป็นทศกัณฐ์ด่างเนาะทศกัณฐ์โรงสวนจะพี่ห้าร้อยบาทสวยๆเลยจ้า มณีล้อมเพชรครับพี่อันนี้เป็นหน้าแผงด่างชมพูฟอร์มใหญ่อีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยด่างชมพูสวยๆแบบนี้จะหลอดใหม่ครับพี่ชมพูแจ่มออกมาเลยอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองแล้วพี่นะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งมณีล้อมเพชรหน้าแผงฟอร์มใหญ่ๆครับพี่นี่เลยแบบนี้แบบนี้จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าแผงสวยหวานและผมมีปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลหน้าด่างชมพูหวานนี่ด่างฮับครึ่งฮับครึ่งสวยๆแบบนี้ครับพี่ปีศาจแดงพี่ดูหลอดใหม่ดูหลอดใหม่ แน่ชมพูครับพี่มีเขียวติดมันนิดเดียวถือด่างแทบทั้งใบต้นนี้สวยมากผมยกให้ดูดีกว่านี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลนะพี่สายใหญ่แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวเชียวหลอดใหม่นี่คืออย่างหวานอย่างหวานพี่เอ้ ยชมพูออกมาเลยนี่เลยจ้ะอ่ะต้นนี้ขอแบ่ง หนึ่งพัน บาทครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลนะพี่ด่างหวานหวานหลอดใหม่ชมพูสวยๆมาเลยจ้ะพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ปีศาจแดงแผงลูกตาล หนึ่งพัน บาทจ้า ใบกลมๆครับพี่ใบกลมๆเม็ดขาวป้ายแดงนะพี่ต้นนี้ชื่อว่านำโชคนะพี่นี่เลยป้ายแดงใบกลมฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ครับพี่อ่ะผมเอามือเทียบไปดูนี่เนาะฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนำโชคครับพี่นำโชคบุพเพสันนิวาสหน้าหวานๆครับพี่มีสองต้นนะนะกระถางนี้มีสองต้นคู่ในกระถางบุพเพสันนิวาสหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าหวานๆไซส์สองต้นแพ็คคู่ครับพี่ไซส์สองต้นแพ็คคู่แล้วต้นนี้อ่าปึ๊บปึ๊บนี่เลยพี่เจ้าเวียงพิงครับพี่หน้าสวยๆชมพูหวานด่างปลาคาครับพี่หลอดไปมาแล้วเจ้าเวียงพิงสองร้อยบาทครับผมวางกันอยู่กับข้าง หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าแดงๆครับพี่นี่เลยแก้มน้องนางนั้นแดงกับใครไซส์สวย ห้าจุดห้า นิ้วต้นโตๆแบบนี้แบ่งไปเลยครับพี่สามร้อยบาทหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้า เมืองหนองคายไม้ด่างเหลืองสวยๆครับพี่เหลืองตัดเขียวแจ่มๆเมืองหนองคายนี่เลย ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ฟอร์มนี้หกร้อยบาทจ้ะเมืองหนองคายครับพี่เหลืองสวยแจ่มนี่สะดุดตามากครับพี่เปิดตู้มายังเด่นอ่ะไม้เหลืองกันต่ออาร์เทมิสครับพี่อาร์เทมิสอาร์เทมิสนี่เรายกมาดูหน้าสวยๆครับพี่ไม้เหลืองเช่นกันอาร์เทมิส ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่สองร้อยบาทครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่ไม้เหลืองเนาะอาร์เทมิสอาร์เทมิสและเมืองนครชุมเมืองนครชุมหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยด้านข้างครับพี่ร้อยเดียวเมืองนครชุมส่วนต้นนี้สาวนครหน้าหวานๆครับพี่ด่างชมพูนี่เลยจ้ะสาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้หวานหวานครับพี่หวานหวานและสีธรรมราชไม้ใบกลมครับพี่กลมแดงสวยครับพี่สีธรรมราชสีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งสีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆครับพี่หนึ่งหรือสองสองหรือหนึ่งเลือกเลยจ้ะและต้นนี้นี่น้องมีชื่อว่ากูดรักหรือแปลว่าโชคดีนะพี่เนาะด่างเหลืองสวยเหลืองอมส้มเลยจ้ะสามร้อยบาทครับพี่กูดรักกูดรักหรือแปลว่าโชคดีนั่นเองนะครับผม และศิลาแพงสอนนี่เลยหน้าอมม่วงตัดเหลืองครับพี่สวยๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยฟอร์มสวยจัดหลอดใหม่มาแล้วศิลาแผลงสอนครับผมด้านในคือเทพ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 อ่าสิรินครับพี่เทพสิรินไม้เหลืองครับพี่เม็ดขาวชมพูเนาะทรงใบออกป้อมๆหน่อยนี่เลยจ้ะเทพสิรินสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วฟอร์มสวยๆและลูกไม้ใบกลมเหลืองครับพี่ลูกไม้ใบกลมเหลืองต้นนี้นี่เลยจ้ะใบกลมบล็อกหน้าเหลืองสวยสะดือแดงครับพี่สามร้อยบาทลูกไม้ใบกลมเหลืองครับผม และต้นนี้ครับพี่รัศมีจันทร์รัศมีจันทร์อีกหนึ่งต้นสวยๆครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันรัศมีจันทร์สามร้อยบาทต้นที่สองต้นนี้คือเด่นครับพี่ความพื้นเขียวป้ายตัดครับพี่เนาะพื้นเขียวแล้วก็ด่างชมพูอมเหลืองขาวโอ้สวยครบจบเลยต้นนี้สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่รัศมีจันทร์ครับพี่สวยแจ่มว้าวและสกาเลต นี่ขอแดงๆครับพี่จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั้นแนวสกาเลตครับพี่แดงปัดเลย ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่ห้าร้อยบาทสวยๆครับพี่นี่เลยไม้ อ่าป้ายแดง งามๆอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บสุดๆจ้ะจัดไปและผีตาโขนครับผมต้นนี้ผีตาโขนผีตาโขนผีตาโขนสองร้อยบาทครับพี่นี่เลยป้ายแดงสวยฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งผีตาโขน ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่ต้นใหญ่ไซโตรุกไม้ใบกลมอึ่งครับพี่เฮ้ยกัดชมพูมาแล้วครับผมนี่เลยใบกลมบล็อกตอนแรกเขากัดขาวก่อนมีเม็ดขาวนะมีตอนนี้มีเม็ดชมพูตัดมาแล้วลูกไม้ใบกลมอึ่งครับพี่สามร้อยบาทจ้ะต้นนี้จัดไปจัดไปครับพี่สายใบกลม นี่เลยขาวชมพูมาแล้วอ่ะ สนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกลางกลางกิ้งนะผมเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้เลยพี่นึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีจ้า